สวัสดีครับพบกับช่อง BootToys กันนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Gravity นะครับผมในเซิร์ฟ Chaos เรามีกิจกรรมใหม่ ผมเห็นกิจกรรมนะ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นแต่ผมชอบเปิด ของเปิดกิจกรรมต่างๆนะครับ วันนี้ ผมเห็นกิจกรรมมาใหม่ เป็นกิจกรรม เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดู เป็นกิจกรรม เปิดไข่ เปิดสุ่มไข่นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาจัด ขอสัก 50 ฟองแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะจัดสัก 100 ฟองนะครับสำหรับคลิปแรกของผมนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ น้องใหม่นะครับ น้องใหม่ เรามาเริ่มกันเลยครับที่ 50 ฟองแรกนะครับ จัดกันไปเบาๆก่อนนะครับ 50 ฟองนะครับ ลุยครับ มาแล้ว เต็มคลังเลย เราขอไว้ญาติไว้เลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตเอานี้บัง สักนิดนึงนะครับ เสียงก็แก๊กแก๊กเสียงแมวผมเองนะครับกำลังคึกครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จัดไปที่ฟองแรกครับผม ไปครับ มาถึงก็ Shadow Shield เลยนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรดีมาขึ้นชื่อนะครับ อ๋อ เป็นบิทเหรอ อ่านออกเสียงผิดแล้วพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ 2ครับ อ๋อ โอ้ การ์ดอ่ะ โอนการ์ดอ่ะไว้เปิดการ์ด น่าจะใช่นะครับ 3ครับ ไม่มีอะไรครับ 4ครับ 5ครับ 6ครับโอเค การ์ดครับ การ์ดเห็นว่ามี เท้ากังขานะครับ น่าจะใบละแสนกว่าบาทนะครับ ถ้าได้ก็คงดีนะครับ ไปกันต่อครับ น่าจะใบที่5แล้วครับ 6ครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ 10ครับ 11 12ครับ 13ได้เป็น Shadow นะครับ อ๋อ เป็นของ Bish เหมือนกันนะครับผม ได้มา2ชิ้นแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ ผมอยากได้คอร์สเสือกับ ผ้าคลุมไฟนะครับ เห็นเขาว่าแพง ผมยังไม่ทราบราคาเหมือนกันครับ เห็นกิจกรรมก็เข้ามาเปิดเลย ไปต่อครับ ไปครับ ไปอีกครับ AGI ครับ ได้การ์ด shoe card มันเป็น shoe card armor card อ๋อประมาณว่า การ์ดที่มันใส่ช่องนั้นใช่ไหมถ้าผมเข้าใจถูกนะครับก็อันนี้ใส่สำหรับใส่กับการ์ดช่องใส่รองเท้า อันนี้ใส่เสื้อโอเคโอเคครับ ไปครับ Blessing ครับ เลือดคิยาคิครับ AGI ครับ AGI ครับ คลิครับ เค้กครับ Blessing ครับ คลิครับ พุดดิ้งครับ เอ้ย hat ครับ hat คืออะไร costume flame muff บอ muff ไฟเหรอ muff ไฟเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ อุ้ย muff ไฟเย็ดแค่ได้ muff ไฟแล้ววู้ฮู้ muff ไฟครับผม muff ไฟครับขอใส่โชว์เลย ของจริงครับ muff ไฟมาครับผม เย้ muff ไฟมาเหลือกี่ฟอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครับเปิดไปประมาณ30ฟองนะ muff ไฟมาแล้ว ต่อไปขอเป็นการ์ดเท้ากังขาเลยนะครับ คลิปแรกของผมว่าจะกรี๊ดเลยนะครับ ไปต่อครับ Blessing ครับ เค้กครับ กล่องครับ AGI ครับ Blessing ครับ AGI ครับ เค้กครับ muff การ์ด muff บอโอเคครับ เดี๋ยวขอซูมแอคหน่อยครับนี่โคตรเท่ ไปครับ muff อีกแล้วเหรอ muff โอเค เท้าขาใส่กับอะไรวะ ใส่กับอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ใส่เครื่องประดับเหรอไม่แน่ใจครับ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับไปต่อครับ ใส่เสื้อครับการ์ดใส่เสื้อ AGI ครับ คลิครับ1 2 3 4 5 6 7ครับเหลือ7ฟองครับ ไปครับ Blessing ครับ เค้กครับ AGI ครับ Blessing ครับ Blessing ครับ คลิครับฟองสุดท้ายครับผมฟองสุดท้ายครับฟองสุดท้ายของ50ฟองชุดแรกนะครับ ขอกินยาแล้วไม่รู้ครับกินให้หมดครับ ใส่ธาตุพิษอ๋อนี่มันไม่ใช่ใส่นี่หว่า นี่ใส่ธาตุพิษ โอเคครับไปครับโอ้โหพุดดิ้งครับผม โอเคครับ50ฟองแรกก็ การ์ด3การ์ด4การ์ด5การ์ด6ใบนะครับชูใบหนึ่งมัฟ2ใบแล้วก็เสื้อ3ใบครับ ได้ เครื่องประดับนะครับอ๋อเซตไวนะครับเซต SPD นะครับผม เปิดเลยไหม ยังก่อนดีกว่าครับ ขอจัดอีก50ฟองครับ คลิปนี้100ฟองนะครับ เราบอกแล้วคลิปแรกของผมผมขอ100ฟองนะครับ ไปครับ ไปครับ โอเคครับ50ฟอง เซตที่2ครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม โอ้โห ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตย้ายที่สักนิดนึงนะครับ ตื่นเต้นครับ โอ้โห ผมได้มาผมก็โอเคแล้วอะไม่รู้ ผมไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆที่รู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังแพงอยู่หรือเปล่านะครับ พอดีผมไม่ค่อยเล่นครับ ผมชอบเปิดไข่เฉยๆครับ <laughs> ดูเลเวลผมครับ 83 โอเคครับ เรามากันต่อครับ 50 ฟองเซตที่2นะครับผม ไปครับ กล่องครับ เบสซิ่งครับ โปนกัสมัฟครับผม เอจีครับ เบสซิ่งครับ พุดดิ้งครับ เบสซิ่งครับ เป็นอะไรอะมา ผมโทษทีครับ ผมไม่ค่อยรู้จักครับ เบสซิ่ง ยาคิครับ เค้ก เบสซิ่งครับ คิ พุดดิ้งครับ เฮ้ย มันเงียบนานนะ เงียบไปแล้วกี่ฟองครับเนี่ย 3อันนี้3 7 7 7 5 3 5 35 ฟองนะครับ ผมขอรัว5ฟองไปเลยนะครับ ขอรัวสักทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 เงียบครับ ไม่รัวแล้วครับ เอาแบบเดิมเราดีกว่าครับผม <laughs> ชื่อไม่ขึ้นเลยนะครับ ชื่อไม่ขึ้นเลย ช้าๆดีกว่าครับ ไปครับ นับ 1 2 3 ไปครับ แล้วก็ 1 2 3 ไปครับ อ้าว ชาโดมาแล้วครับผม ไม่ซ้ำใช่ไหมโอเค ไม่ซ้ำครับ ไม่ซ้ำ จะครบเซตแล้วนี่ ครบเซตมันใช้กี่อันวะ ผมไม่แน่ใจเหมือน น่าจะ4หรือเปล่า เพราะอันนี้มันใช้คู่กับ ชูครับ ชูกับชิวใช้คู่กัน อันนี้เป็นชาโดเป็นเครื่องประดับ น่าจะ2ชิ้นนี้คู่กัน อันนี้ก็น่าจะขาดรองเท้านะครับ โอเค ไปครับ จะครบเซตแล้วครับ ไปครับ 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 เบสซิ่ง เอจิ คริ AGI เบสซิ่ง โอ้โห ไม่ต้องมีพาแล้วครับ มาขนาดนี้ Shadow โอ้ มัฟ โอเค การ์ดมา ยาคิ พุดดิ้ง พุดดิ้ง กล่องคิ เสื้อ ไอ้การ์ดโอนการ์ดพวกนี้มันมีสิทธิ์ลุ้น เท้ากลางขาหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเดี๋ยวเราขอหมดชุดนี้ครับเหลือประมาณ2 4 6 8 10 11 ฟองครับผม ไปครับฟองที่1 2 3 4ครับ5ครับผม6ครับ7ครับ8ครับ9ครับ10ครับฟองสุดท้าย โอเคครับหมดครับเท่ากับเราได้ผ้าคลุม กับเซตบิสเหรออ่านว่าบิสน่าจะบิสนะครับ เซตบิสกับผ้าคลุมไฟนะครับอ๋อ สุดยอดผ้าคลุมไฟเดี๋ยวผมขอไปเช็คราคาในกลุ่มไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เดี๋ยวขอเช็คแบบ real time ให้ดูเลยนะครับ ขออนุญาตเข้า Facebook สักครู่นะครับ ขอเช็คในกลุ่มนะครับ ขอเช็คในกลุ่ม ขอเช็คในกลุ่มก่อนนะครับ ผ้าคลุม ผมขอดูราคา อ๋อผ้าคลุมไฟอยู่ที่ 1,500 ครับผ้าคลุมไฟอยู่ที่ 1,500 ผมเห็นในกลุ่มล่าสุดตอนนี้นะครับ เคียวอยู่ที่ 12,500 อ่ะโอเคครับหมวกเสือ 5,500 คลุมไฟอยู่ที่ 1,500 ครับไม่แพงโอเคถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่เซ็ตบิสผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ โอเคครับเรายังเหลือการ์ด ประมาณ9ใบครับผมขอเปิด เป็นของเสื้อก่อนนะครับ ไปครับการ์ดอะไรวะ ไม่รู้จักครับอันไหนแพงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ไปครับ อันนี้ไอหุ่นเหล็กผมจำได้ครับผมเคยเห็นอยู่ครับ ไปครับ ขอการ์ดบอสสักใบเถอะเพื่อนโอ้แก๊งหุ่นเหล็กทั้งนั้นเลยครับ ไปครับโอ้โหเสื้อปลาครับ โคตรสุดยอด จัดต่อเลยครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้เป็นของมัฟนะครับการ์ดส่วนของมัฟนะครับ1ครับ การ์ดอะไรวะ โอ้โหไม่น่าจะดีครับ2ครับโอ้โหการ์ดคุกกิ้งครับมีราคาหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับ อันนี้อะไรครับ เพิ่มความรุนแรงโจมตีธาตุดิน 10% คี15ประเภทสัตว์และพืช แท็กบวก5ดื้อๆเลยนะครับ ไปครับ อันนี้อะไร อ๋อไม่น่าจะ work ครับใบสุดท้ายของวันนี้ครับผม การ์ดส่วนของรองเท้านะครับ การ์ดส่วนของรองเท้าครับ ปึ๊บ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  ไปครับโอ้โหซอมบี้มาเลยครับไม่น่าแพงแน่นอนครับ แพงหรือเปล่าไม่รู้ครับเป็นการ์ดของ อันนี้ซอมบี้ตัวไหนครับผมไม่แน่ใจนะครับ HP ไม่จำจัด มอนนะครับ HP 50นะครับ แบบอ๋อตีธรรมดาความรุนแรงกายภาพเวทมนต์มอนประเภทกึ่งมนุษย์ใส่กับรองเท้านะครับ แล้วดูดเลือดครับตีพวกกึ่งมนุษย์ โอเคครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปแรกของผมนะครับไข่เปิดไข่100 ฟองครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ